ที่บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งสถานีคลองหลวงใจขึ้นลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระค่านำติดตัวมาที่ขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับรถจอดที่ชานชาลาที่หนึ่งครับรถ ธรรมดาขบวนที่สองห้าสองนะครับต้นทาง ประจวบคีรีขันธ์ต้นปลายทางสถานีธนบุรีครับ รถที่สองห้าสองนะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโค้งบ้านเดื่อนครปฐมเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารรับผู้โดยสารรถ ธรรมดาขบวนที่สองห้าห้านะครับต้นทางธนบุรีต้นปลายทางสถานีหลังสวนนะครับเรียกรถล่าช้าปกติเวลาเดิมประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับถึงสถานีบ้านโป่งได้ในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารรับผู้โดยสารรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้านะครับต้นทางธนบุรีต้นปลายทางสถานีหลังสวนนะครับ เรียกรถล่าช้าปรับกำหนดเวลาเดิมประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับถึงสถานีบ้านโป่งได้ในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟนะครับขออภัยผู้โดยสารทุกท่านนะครับในการล่าช้าของขบวนรถวันนี้นะครับ